ตำบักหุ่งเหิมกับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ ผักก็มีผักพายนี่ล่ะ ตอน 5 ทุ่มครึ่ง ปิ้งไก่บักใหญ่ 25 บาท กินหนังก่อน ก่อนอื่น ซื้อมาแต่แถวบ้านนี่ล่ะ เพิ่นขายดีดี ขายถูกพร้อมแซ่บนำ ใส่น้ำปลาร้าของเราเอง กินแซ่บแบบนัวๆ น้ำปลาร้าที่ไม่เค็มนะคะ ทุกวันนี้เขาเซากินเค็มแล้ว โรคไตสิถามหา ไก่อะ ข้าวฮ้อนๆแบบนี้อะ ตำบักหุ่งเหิม อยากตำบักหุ่งเหิมแฮงหลาย อยากบักหุ่งเหิมแฮงหลาย หาซื้อยาก ไปได้อยู่แมคโคร อันบักหุ่ง บักหุ่งฮอลแลนด์ค่ะ 88 บาท <laughs> แต่ก็คุ้มค่า ได้กินสมใจอยาก หอมเปลือกบักนาว <coughs> ไก่ก็แซ่บๆ บ่เผ็ดปานใด พอดีแซ่บ บักพาย ตาแซ่บบ่ <coughs> เบิ่งนะ บ่ค่อยกินข้าวปานใด ก็ยังหน้าใหญ่คือเก่า <laughs> ยอมใจ กินดึกคือว่าล่ะ กินก็กินแต่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอย่างเดียว แซ่บหลาย มาสกลนครมากินเด้อ ไก่ย่างพังโคนก็แซ่บคือกันล่ะ บ่พังโคนก็แซ่บอยู่ ถืกนำ 25 บาท เท่าไหร่วะ คิดก่อนนะ 10 20 25 60 35 บาท หมด 60 บาท กับปิ้งตับสองไม้ กับโหระพา 5 บาท โหระพา 5 บาท คักขนาด แซ่บ เดี๋ยวมา